สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ มาทำบุญที่วัดปรมัยยิกาวาสที่เกาะเกร็ดนะคะ ก็ต้องนั่งเรือข้ามฟากก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปฟังเทศน์จะทันไหมเนี่ยจะบ่ายโมงครึ่งแล้วทันเทศน์ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมีใส่บาตรดอกไม้ค่ะ ผมก็วันนี้ก็เอาของถวายสังฆทานมาด้วยนะคะ นี่คนมอญเต็มเลย ก็คนไทยนี่แหละค่ะแต่เชื้อสายมอญ นี่ ใส่ผ้านุ่งกันสวยงาม ดูนะคะใส่ผ้านุ่งกันแบบมอญเลย แต่วันนี้เรา เป็นไทยมุงค่ะเราไม่ใช่มอญแต่เราก็ ขอมาสังเกตการณ์ในการทำบุญวันออกพรรษาที่วัดมอญที่นี่นะคะที่เกาะเกร็ดค่ะนี่ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ รอคนลงออกมา
สวยดีค่ะ คุณพี่สวยไปดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ จะรอเรือออกจากท่านะคะ ก็ เดี๋ยว เราก็จะไปเตรียม ด้วยดอกไม้กันนะคะใส่บาตรดอกไม้กันก็เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศมาผมไม่มั่นใจนะคะว่า จะไปทันฟังเทศน์ ภาษามอญทันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะทันไหม ตอนนี้นะคะเรือออกจากท่าแล้วนะคะ กำลังมุ่งหน้าไปที่วัดปรมัยยิกาวาสจังหวัดนะคะตอนนี้ผมกำลังถ่ายรูป บรรยากาศรอบๆนะคะนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะแต่เป็นฝั่งเกาะเกร็ด อันนี้คือฝั่งกรุงเทพแหละแต่ผมกำลังจะข้ามไปฝั่งเกาะเกร็ดจะบอกว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกาะเกร็ด นี่เรือกำลัง แบบ หาร่องน้ำอยู่นะคะ นี่ค่ะนี่เห็นไหมเห็นท่าน้ำตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นท่าน้ำฝั่งวัดเหมือนกันนะคะ แต่ผม ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรเดี๋ยวตอนขากลับเดี๋ยวผมถ่ายรูปวัดมาให้ นี่เลยค่ะ ดูปริมาณแม่น้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะ นะวันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ วันพฤหัสที่ 17 ตุลาคม 2567 วันออกพรรษาน้ำค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีกระแสน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวพอสมควรนะคะ ใครสัญจรทางน้ำอยู่ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ความปลอดภัยนะคะ ตอนนี้เราใกล้จะถึงท่าเรือของวัดปฐมยาวาสขออนุญาต ขึ้นเรือแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ถึงท่าเรือของวัดปฐมยาวาสแล้วนะคะมีทั้งภาษามอญและภาษาพม่ากล่าวต้อนรับ ผู้ที่มาเยือนวัดด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราขึ้นมา บริเวณท่าน้ำแล้วนะคะของวัด แล้วก็ เราก็จะต้องมาชำระค่าโดยสารเรือก่อนนะคะทุกคน คนละเท่าไหร่ไม่แน่ใจ อ๋อคนละ
กี่คน
3 บาทนะคะ
สามใช่ไหม
สกาเร
5 บาท ชื่ออะไร ไม่จริงๆอ่ะเขาไม่เคยผมไม่
สัม
อันนี้เป็น เทศแบบภาษามอญเป็นการสวดมนต์แบบภาษาบาลีแล้วก็ไปสำเนียงภาษามอญนะคะ อันนี้ก็คือเรามา ดูก็จะมีประชาชนเชื้อชนไทยเชื้อสายมอญนะคะ เตรียมดอกไม้ไว้สำหรับใส่บาตรดอกไม้กันเต็มเลย อันนี้เสียงที่เราได้ยินก็จะเป็นการเทศน์แบบภาษามอญ เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศโดยรอบ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมรอใส่บาตรดอกไม้กันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมดอกไม้ เอาไว้เตรียมใส่บาตรดอกไม้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือพระท่านกำลังจบการเทศน์ภาษามอญแล้วก็สวด บาลีสวดมนต์เป็นสำเนียงภาษามอญด้วยนะคะ ตอนนี้บุ๋มเห็นก็ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนไทยเชื้อสายมอญก็มาร่วมงานกันค่อนข้างหนาแน่นนะคะ บุ๋มก็ไม่ได้ เคยมาวัดที่ มี กลิ่นอายของความเป็นมอญเท่าไหร่ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะตื่นตาตื่นใจ ทั้งเรื่องของการสวดมนต์ทั้งอะไรสำเนียงก็คือไม่เหมือนกับที่เคยได้ยินเลยนะคะเพื่อนๆแต่ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างแต่ไม่แน่ใจเนี่ยวันนี้จะถวายสังฆทานได้ไหมเพราะเหมือนพระท่านจะยุ่งมากไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถ้าไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวถวายที่วัดใกล้เคียงก็ได้
มุ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ผมก็
ได้แสดงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
อยู่ระหว่างการ
อย่างที่พระเดชพระคุณได้
รอใส่บาตร
บอกกับญาติโยมทุกคนว่าการแสดงพระธรรมเทศนามีทั้งสองภาษา
ใส่บาตรดอกไม้นะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวรอให้ ทางเทศ
ก็คือภาษาไทยกับฉบับภาษารามัญ
ภาษา มอญ ภาษารามันให้เสร็จก่อน
ก็คือใจความเดียวกัน
และเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นการใส่บาตรด้วยดอกไม้นะคะเมื่อกี้บุ๋มก็ถวายสังฆทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฉะนั้นในระหว่างนี้ขอ ให้เจ้าหน้าที่ ได้จัด
ตอนนี้ก็รอใส่บาตรอย่างเดียวเดี๋ยวคอยรับชมคลิปต่อไปกันนะคะ
เครื่องไทยธรรม
ต้องเตรียมไปใส่บาตรดอกไม้แล้วนะคะ
โดยจะมีคุณโยม สุทธิพงษ์จุนเจริญเป็นผู้อัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุ
เดี๋ยวเราไปเก็บภาพสวยๆกันดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
อย่างที่อาตมาได้
มีทั้งสีขาว
นำเรียนญาติโยมไปว่าพระบรมสารีริกธาตุตรงนี้
ตอนเย็นวันนี้ผมเลือกสีขาวนะคะให้เข้ากับชุด
เป็นพระบรมสารีริกธาตุที่
ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอ ใส่บาตรดอกไม้
นำมาจากประเทศอินเดีย
ประเพณีของวัดรามัน
โดยพระบาทสมเด็จพระ
นะคะ
จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 ได้ทรงพระราชทานให้กับวัดปรมัยยิกาวาส ถือว่าเป็นมงคลโยมได้ ถวายสักการะ
ได้เห็นว่ามีการ
เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับพระราชทานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
เสด็จ ดำเนินมาด้วยพระองค์เอง
5 ให้ที่วัดแห่งนี้ มาในการใส่บาตรดอกไม้ด้วยนะคะ
ฉะนั้นตอนนี้ทางคุณโยมสุทธิพงศ์ก็
ไม่เซอร์ไพรส์ค่ะ
ได้อัญเชิญมาเป็นที่เรียบร้อยคุณโยมเตรียมตัวเลยนะคุณโยมเตรียมตัวได้เลย
ไม่คิดว่าจะได้ ส่ง ในการมาใส่บาตรรอบนี้ครั้งนี้เลย
ครับอาราธนา
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
พระสงฆ์ นำโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระรังสี
ก็จะมี
นะ
การเชิญพระบรมสารีริกธาตุ
จะ รับ บิณฑบาตดอกไม้ธูปเทียนจากสาธุชน
ฉากนี้นะคะ
โยมเห็นอยู่
นี่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือจะนั่งใส่บาตรกันหมดแล้วนะคะ
ก็ก่อนที่จะเริ่มพิธีการก็จะขอประกาศอนุโมทนา
ก็จะนั่งใส่บาตรรอกัน
และญาติโยมทุกคนทุกท่านได้ยินเสียงกัน
ชนด้วย
นี่นะคะเขาต้องใส่ทีละก้านแบบนี้นะคะ
นะครับ
ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าใส่กันตู้มเดียวไม่ใช่นะคะ
โยมปรมพร
แยกมาใส่ทีละก้านนะคะ
ถ่ายภาพศาลาหลังนี้
นี่นะคะต้องแยกใส่
คุณโยมสุทธิพงษ์จุนเจริญพร้อมด้วย
ทีละก้านนะคะ
คุณโยมวันดี
ก้าน จากก้านนี้นะคะ ต้องใส่
เป็นเจ้าภาพใหญ่ในการสร้างศาลาก็ขออนุโมทนา
อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ในย่ามพระ
ตอน
นี่ก็คือจะเป็นการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ
นี้คณะสงฆ์ก็เตรียมตัว เตรียมรับ
มาร่วมใส่บาตรดอกไม้ด้วยนะคะ
ดอกไม้ธูปเทียนวันนี้
ซึ่งตามที่ได้แจ้งไปก็คือพระบรมสารีริกธาตุของ
สาธุชนมาทำบุญกันเยอะ บางทีการต้อนรับอาจจ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ได้ประทานมาให้ที่วัดแห่งนี้นะคะ
ะไม่เต็มที่ก็ต้องขอ
นี่นะคะ
อภัย
พระบรมสารีริกธาตุ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้รถพระพุ่มพระป่าอภัย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้รถพระพุ่มพระป่านำหน้าแป๊บหนึ่ง ให้รถพระป่านำหน้าแป๊บหนึ่ง นะคุณโยมท่านใดที่มีไม้สวรรค์นะมีไม้สวรรค์ก็สามารถปักได้เลยนะคุณโยมนะหรือใครไม่มีไม้ หรือใครไม่มีไม้ก็เอาปัจจัยใส่ลงไปในพานเลยคุณโยมนะเอาดอกไม้ใส่ลงไปในพาน นะเอาดอกไม้ใส่ไปในพานได้เลย นะตามกำลังศรัทธานะคุณโยมนะเพราะว่าปัจทา นะใครไม่มีไม้สวรรค์ก็ไม่เป็นไรนะคุณโยมนะ เอาปัจจัยใส่ลงไปในพานแว่นฟ้าได้เลยคุณโยมนะเอาไปใส่ในพานแว่นฟ้าได้เลย ส่วนญาติโยมท่านใดที่ใส่เสร็จแล้วก็ขอเจริญพรไปยัง วิหาร พระพุทธไสยญาติได้เลยนะเพราะว่าหลังจากเสร็จกิจกรรมตรงนี้ นะก็จะเป็นพิธีสมโภชอย่างที่อาตมาได้นำเรียนญาติโยมไปว่าวันนี้เรามีพิธีสมโภช พระวิหารพระพุทธไสยญาติ ดังนั้นตอนนี้ก็ รอรับสายทานศรัทธา จากญาติโยมนะเห็นแล้วนะปลื้มใจ นะถือว่าเป็นการใส่บาตรดอกไม้แบบฉบับ ฉบับรามันเชื้อสายรามัน นะการใส่บาตรดอกไม้ก็คือการถวายดอกไม้ ให้แก่พระพุทธเจ้าแม้ว่าท่านจะปรินิพพานไปแล้ว 2,500 กว่าปี นะแต่ พระธรรมคำสั่งสอนขององค์จริงๆเลย นะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ใส่บาตรได้เลยนะส่วนใครใส่เสร็จแล้วก็เรียนเชิญได้ที่ วิหารพระพุทธไสยญาติได้เลยนะคุณโยมนะ ใส่ที่เดินทางไปที่ วิหารพระพุทธไสยญาติได้เลย นะเพราะว่าการทำบุญใส่บาตรดอกไม้เนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ นะของเราชาว มอญ นะชาวมอญหรือชาวรามัญนั่นเอง นะฉะนั้นถือว่าวันนี้นะประชาชน มากันมากหน้าหลายตา จริงๆแล้ววันออกพรรษาเนี่ยไม่ได้เป็นวันหยุดไม่ได้เป็นวันหยุดราชการ นะไม่ได้เป็นวันหยุดราชการดังนั้นก็คนอาจจะน้อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร นะแต่ละคนแต่ละท่านก็มาด้วยความศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา อันดีงามของเรา ดังนั้นนะเมื่อพระสงฆ์เดินผ่านนะคุณโยมก็เอา ธูปเทียนไม้ นะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนกลิ่นหอมของดอกไม้ก็จะฟุ้งกระจรกระถานทำทานต้องตั้งใจนะวันนี้เรามีทั้งศีลทานและก็ภาวนา นะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เรามาอยู่3ประการ นะหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามีหลักอยู่3ประการก็คือศีลให้ศีล นะบางคนบางท่านอาจจะฟังรู้เรื่องบ้างอาจจะฟังไม่รู้เรื่องบ้าง นะ ก็มีทานทานก็คือการถวายดอกไม้ธูปเทียน การถวายดอกไม้ธูปเทียนถือว่าการถวายทานนั้นเราถือว่าเป็นมงคลสูงสุดกับเราชาวเกาะเกร็ดชาวนนทบุรีนะคุณโยม ใครที่ได้เกิดอยู่ในเกาะเกร็ดเนี่ยถือ